สวัสดีค่ะ วันนี้มางานบวชนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูเมนูโต๊ะจีนค่ะ ว่ามีอะไรที่น่าทานกันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อีมุกมันทำอะไรกันนะ เฮ้ย โอ้ย ตาย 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 ดูผลประกอบการ
ที่โต๊ะนะคะ ก็จะมีรายละเอียดอาหารวางไว้ให้ดูเลยค่ะ มีบริการน้ำแข็งฟรีตลอดงานนะคะ เมนูแรกออเดิร์ฟติ่มซำค่ะ จานที่สองตามมาด้วยลาบคอหมูย่างน้ำตกค่ะ จานนี้เป็นกระเพาะปลาอกไก่ไข่นกกระทานะคะ เมนูต่อไปนะคะ ข้าวผัดกุนเชียงค่ะ เมนูซดน้ำคล่องคอค่ะ ต้มยำรวมมิตรทะเลนะคะ ตามมาติดๆด้วยเมนูยำสามกรอบค่ะ ต่อมาเป็นขาหมูพะโล้ตุ๋นยอดผักค่ะ ตามมาติดๆด้วยเมนูแกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนค่ะ ตบท้ายด้วยขนมหวานอร่อยๆนะคะ โอนีแปะก๊วยนะคะ วันนี้นะคะ โต๊ะจีนทั้งหมด 150 โต๊ะค่ะ โต๊ะละ 2,200 นะคะ เราสามารถเลือกเมนูตามเรทราคาที่เราต้องการได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ